สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมิสแนทเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในหัวข้อนะคะ สาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมนั่นเองค่ะ ก็คือวันนี้นะคะเราเปลี่ยนสาระมาเป็นสาระหน้าที่พลเมืองแล้วนะคะ เนื่องจากสาระพระพุทธศาสนานะคะ เราได้เรียนจบไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแรกเลยนะคะ ของสาระหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบและหน้าที่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ซึ่งมิตรคิดว่าทุกคนนะคะน่าจะเคยทำและปฏิบัติตามมันมาแล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ หน้าที่แรกเลยสำหรับเรานะคะ คือการปฏิบัติตนในครอบครัวค่ะ ซึ่งแต่ละครอบครัวนะคะ หรือว่าทุกๆครอบครัวเนี่ยก็จะมีข้อตกลง กติกากฎระเบียบร่วมกัน และหน้าที่ที่สมาชิกทุกคนนะคะ จะต้องทำตามเพื่อให้เกิดความสุขนะคะ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ในสังคมหรือว่าในครอบครัวนะคะ ก็จะมีความสงบสุขเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่อาจจะเป็นกฎกติกาข้อตกลงนะคะ คือการจัดเก็บที่นอนและห้องนอนของตัวเองให้เป็นระเบียบเรียบร้อย คุณพ่อคุณแม่ก็จะให้นักเรียนสามารถนอนเอ่อห้องส่วนตัวของตัวเองได้นะคะ หรือว่านอนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็คือเราจะต้องมีการจัดเก็บระเบียบนะคะ หรือว่าจัดระเบียบในห้องนอนของเรานะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ ในการเนี่ยเห็นไหมคะ จัดนอนเสร็จแล้วตื่นนอนเราก็จะมีการ ปัดกวาดเช็ดถูพับผ้าต่างๆนะคะ หลังจากที่เราตื่นนอนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือการช่วยทำงานบ้านตามที่ได้รับมอบหมายนะคะ ในรูปนี้นะคะก็จะมีการล้างจานช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจาน แต่มิตรเชื่อนะคะว่าหลายๆท่านนะคะ หรือว่านักเรียนหลายๆคนนะคะ สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้มากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซักผ้านะคะทำความสะอาดบ้านนะคะ ล้างตู้เย็นเอาเสื้อผ้าไปตากให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะคือการช่วยประหยัดพลังงานโดยการปิดน้ำนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะคะในการเอ่อในการจ่ายของครอบครัวเรานะคะ คือมีอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญของเอ่อสังคมเราอีกด้วยนะคะ นอกจากจะช่วยครอบครัวประหยัดเอ่อไฟฟ้าค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะคะ มันยังช่วยให้ประหยัดนะคะในเรื่องของพลังงานต่างๆนะคะ เพราะว่าการที่เราเปิดไฟเปิดทีวี หรือว่าการใช้น้ำนะคะ มันล้วนเป็นพลังงานต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ มิตรเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็นักเรียนบางคนนะคะ อาจจะมีเกเรนะคะ หรือว่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะ มิตรเชื่อว่าสิ่งสำคัญนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ก็จะมาช่วยเหลือแล้วก็สั่งสอนเรานะคะ ถ้าเราเชื่อฟังคำสั่งสอนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีและสามารถปฏิบัติตามได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ข้อตกลงกติการะเบียบหน้าที่ของสมาชิกในแต่ละครอบครัวอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่ามีเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายเดียวกันค่ะ แต่ละครอบครัวอาจจะมีกฎกติกาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป้าหมายเดียวกันที่ทุกครอบครัวเนี่ยจะมีคือทำให้สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ เกิดความรักใคร่กลมเกลียวอบอุ่นนะคะ แล้วก็ไม่ทะเลาะกันไม่ขัดแย้งกันนะคะ หรือว่าไม่มีปัญหากันนั่นเองนะคะ ต่อมาอันที่สองนะคะคือการปฏิบัติตนในโรงเรียนนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเข้ามาอยู่ในโรงเรียนนะคะ นักเรียนควรปฏิบัติตนตามกฎกติกา กฎระเบียบ ข้อบังคับนะคะ ของโรงเรียนนั่นเอง เพื่อให้เกิดความระเบียบเรียบร้อยนั่นเอง ซึ่งนักเรียนหลายๆท่านนะคะ ก็ปฏิบัติเป็นอย่างดีนะคะ อยู่เสมอและ ปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนเข้าห้องเรียน เราจะต้องไปโรงเรียนให้ตรงตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าโรงเรียนเนี่ยเข้าแถวแปดโมงนักเรียนมาแปดโมงถ้านักเรียนมาแปดโมงนะคะ มันอาจจะทำอะไรที่ไม่ทันไม่สะดวกนะคะ เราต้องมาก่อนเวลาเข้าเรียนนั่นเองนะคะ หรือว่าเวลาเคารพธงชาตินั่นเอง อย่างที่สองนะคะ คือการทำความเคารพครูประจำเวรนะคะ อยู่หน้าประตูโรงเรียนหรือว่าอยู่หน้าทางเข้านั่นเองนะคะ อย่างที่สามเข้าแถวยืนตรงเคารพธงชาติ รวมทั้งฟังโอวาทหรือว่าคำชี้แจงจากคุณครูนะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่พูดคุยกัน ถ้าหากนักเรียนยืนเคารพธงชาตินะคะ แล้วนักเรียนยืนไม่ตรงหรือว่ายืนแบบ ตามสบายอย่างนี้นะคะ มันก็จะแสดงถึงความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย และถ้านักเรียนคุยกับเพื่อนนะคะ หรือว่าเล่นกับเพื่อน นักเรียนจะไม่ได้ยินนะคะ ในสิ่งที่คุณครูชี้แจงข่าวสารต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้นะคะ เป็นการทำก่อนเข้าเรียนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การทำในอยู่ที่ขณะในห้องเรียนนะคะ อย่างแรกเลยเข้าเรียนให้ตามเวลานะคะ แล้วก็สถานที่ที่กำหนดไว้ในตารางเรียน บางวิชาอาจเราจะต้องไปเรียนข้างล่างนะคะ หรือว่าบางวิชาเราอาจจะต้องไปเรียนที่ห้องอื่นนะคะ ก็ต้องดูตารางสอนให้เรียบร้อย อย่างที่สองตั้งใจเรียนไม่ฟัง เออตั้งใจเรียนนะคะ ฟังคุณครูพูด ไม่พูดคุยในขณะที่คุณครูสอนนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ มันจะทำให้เรานะคะ ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอน และเพื่อนๆก็จะไม่เข้าใจในสิ่งนั้นด้วย อย่างที่สามขออนุญาตคุณครูนะคะ เมื่อจะต้องออกจากห้องเรียนหรือว่าก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียน บางครั้งเราจะไปเข้าห้องน้ำเราต้องขออนุญาตคุณครูผู้สอนด้วยนะคะ อย่างที่สี่ดูแลรักษาห้องเรียนให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและไม่ทิ้งขยะนะคะ เกลื่อนกลาดหรือใต้โต๊ะใต้เก้าอี้นะคะ ให้ทิ้งขยะลงถังที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ อย่างที่ห้า ไม่วาดภาพไม่ขีดเขียนนะคะ ลงบนโต๊ะเก้าอี้ หรือว่าไม่ขูดขีดโต๊ะเก้าอี้ให้เกิดความเสียหายนะคะ เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเป็นสมบัตินะคะ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็รักษาด้วยนะคะ เพื่อน้องๆคนอื่นๆ หรือว่าน้องๆที่หลังจากเราเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คืออันนี้เป็นรูปนะคะ ก็คือตั้งใจเรียนในขณะที่คุณครูสอนนะคะ ตั้งใจเรียนไม่เล่นกันนะคะ อย่างที่สามนะคะคือการแสดงความเคารพนะคะ เมื่อคุณครูเข้ามาในห้องเรียนนักเรียนทุกคนเนี่ยนะต้องทำความเคารพนะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ อย่างที่สองนะคะ ขณะที่พูดกับคุณครูนะคะ ถ้าคุณครูนั่งอยู่ บนเก้าอี้นะคะ ให้นักเรียน ยืนห่างนะคะ หรือว่านั่งลงนะคะ ไม่ยืนค้ำหัวคุณครูนะคะ หรือถ้ายืนอยู่ก็เอามือประสานเอาไว้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องยืนชิดคุณครูมากนะคะ อย่างที่สามยกมือไหว้ก่อนเข้าแล้วก็หลังพบคุณครูในขณะที่เราเดินผ่านหรือว่าเจอคุณครูนะคะ มันเป็นกิริยามารยาทที่เรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะดูน่ารักนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนของโรงเรียนเรานะคะทำแบบนั้นอยู่แล้ว เจอคุณครูที่ไหนหรือเจอมิสมาสเตอร์คนไหนนะคะ ก็จะทำความเคารพนะคะ อันนี้ขอชื่นชมนะคะ ต่อไปการรับประทานอาหารหนึ่งเลยการรับประทานอาหารเราเวลาเราจะไปซื้ออาหารหรือซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องซื้ออาหารโดยการทำตามกฎระเบียบคือการเรียงลำดับมาก่อนหรือมาหลังนะคะ คือการเข้าแถวนั่นเองนะคะ ไม่ไปแซงผู้อื่นนะคะ แล้วก็ ดูนะคะว่าเรานะคะอยู่คนที่เท่าไหร่นะคะ อย่างที่สองรับประทานอาหารในบริเวณที่โรงเรียนกำหนดคือโรงเรียนกำหนดให้ที่โรงอาหารนะคะ เราควรรับประทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าขนมให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่เราจะมาวิ่งเล่นนั่นเองนะคะ อย่างที่สามรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องนำภาชนะนะคะ ไปวางบริเวณที่กำหนดนำเศษอาหารเทลงนะคะ มันแสดงให้ถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เลอะเทอะหรือว่าสกปรกจนเกินไปนะคะ อ่าอันนี้นะคะคือการปฏิบัตินะคะเมื่อ โดยทั่วไปนะคะเมื่ออยู่ในโรงเรียนอย่างแรกเลยคือแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสะอาดนะคะแล้วก็ถูกต้องตามกฎโรงเรียนซึ่งนักเรียนโรงเรียนเราเป็นแบบนั้นทุกคนนะคะอย่างที่สองใช้วาจาสุภาพและไม่พูดคำหยาบค่ะอย่างที่สามนะคะไม่ทะเลาะวิวาทและรังแกผู้อื่น อย่างที่สี่นะคะดูแลรักษาความสะอาดโรงเรียนและก็ไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนให้เกิดความเสียหายซึ่งมิตรคิดว่าทุกคนนะคะน่าจะ เข้าใจนะคะในส่วนของเอ่อเรื่องตรงนี้ในการที่เราจะต้องดูแลรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะบนบริเวณต่างๆนะคะ ข้อที่ห้านะคะไม่พูดคุยและส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นในห้องสมุดเวลาเราไปห้องสมุดนะคะกฎของการใช้ห้องสมุดคือการไม่พูดคุยเสียงดังไม่นำอาหารเข้ามารับประทานในห้องสมุดนะคะมันอาจจะทำให้หนังสือหรือสมุดต่างๆนะคะเกิดความเสียหายนั่นเองค่ะข้อที่หกนะคะคือไม่ลักขโมยทรัพย์สินนะคะแล้วก็ ของเพื่อนหรือว่าของโรงเรียนนะคะ ต่อมานะคะข้อที่สามการปฏิบัติตนในสาธารณะนั่นเองนะคะสวนสาธารณะนะคะหรือว่าสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะคะก็คือสถานที่ที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้หรือเข้าไปใช้บริการต่างๆได้เช่นห้องสมุดนะคะสองชายทะเลสามสวนสัตว์สี่โรงพยาบาลห้าโรงหนังนะคะแล้วก็แหล่งโบราณสถานนะคะแล้วก็จะมีที่อื่นๆอีกนะคะที่จะเป็นอาจจะเป็นสวนสาธารณะต่างๆที่เราสามารถเข้าไปใช้ได้และคนอื่นก็สามารถเข้าไปใช้ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า ผู้ที่เข้าไปใช้เนี่ยจะต้องมีการปฏิบัติตามนะคะเพราะว่ามันเป็นคือทุกคนสามารถเข้าไปใช้ได้นะเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะคือ เวลาเราจะไปสวนสาธารณะหรือสถานที่เป็นที่เป็นสาธารณะนะคะการเข้าชมโบราณสถานไม่ควรนำสิ่งต่างๆออกจากพื้นที่อย่างเช่นจะเป็นก้อนอิฐก้อนหินนะคะหรือว่าเป็นโบราณสถานต่างๆนะคะก็คือนักเรียนไม่ควรนำสิ่งต่างๆที่ออกจากสิ่งสถานที่นั้นนะคะแล้วก็เข้าแถวตามลำดับนะคะเมื่อใช้สถานที่ที่เป็นบริการสาธารณะอย่างเช่นโรงพยาบาลนะคะเราจะต้องเข้ารับตามคิวนะคะและเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการรักษาความสะอาดเรียบร้อยของโบราณสถานนั่นเองค่ะ ข้อ สามจุดสอง นะคะไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้ผู้อื่นนะคะเช่นไม่พูดคุยหรือว่าส่งเสียงดังในขณะที่ชมภาพยนตร์เวลานักเรียนไปลงภาพยนตร์หรือดูหนังดูการ์ตูนนักเรียนรู้สึกว่าเราอยากดูเรื่องนี้มากเราตั้งใจดูมากแต่ถ้าสมมตินักเรียนได้ยินคนอื่นส่งเสียงหรือนักเรียนเป็นคนส่งเสียงดังแบบเฮ้ยเนี่ยฉันดูแล้วนะแล้วฉันก็เล่าให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ยคนอื่นนะคะที่เขาอยากมารับชมภาพยนตร์นะคะเขาไม่ได้อยากฟังนักเรียนพูดเพราะฉะนั้นห้ามส่งเสียงรบกวนผู้อื่นในขณะที่ชมภาพยนตร์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ดูแลรักษาความสะอาดนะคะของสถานที่และทิ้งขยะให้ลงถังที่จัดเตรียมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะคะ โรงเรียนหรือสวนสาธารณะต่างๆ หรือสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะคะ นักเรียนไม่ควรทิ้งขยะลงพื้น นักเรียนควรทิ้งถังขยะทิ้งขยะลงถังที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ มันจะทำให้สถานที่ที่เราไปนะคะ มันจะดูมีความสวยงามสะอาดตานะคะ แล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ไม่ทำความเสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ไปเด็ดดอกไม้ เห็นดอกไม้นี่สวยมากเลย นักเรียนเลยเด็ดมาชม แล้วก็มาดมอะไรเงี้ย คือนักเรียนคะการที่ธรรมชาติมันอยู่ ในตัวมันเองเนี่ยมันจะมีความสวยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเด็ดหรือว่าไปทำร้ายธรรมชาตินะคะ ไม่เก็บเปลือกหอยจากบริเวณที่อยู่บนชายหาดนะคะ ออกมา ข้างนอกนะคะ เพราะว่าคือคนอื่นก็อยากชมสิ่งที่สวยงามเหมือนกันนะคะ และเราก็อยากชมเหมือนกัน แต่ถ้าเราเก็บไปชมคนเดียวนะคะ คนอื่นก็จะไม่ได้เห็นความสวยงามของเอ่อสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะคะ อย่างเป็นชายหาดอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สมควรนะคะ ต่อมานะคะ ไม่ทำอันตรายแก่สัตว์นะคะ รวมทั้งไม่เก็บหรือทำอันตราย ที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ ก็คือเวลานักเรียนไปสวนสัตว์อะไรต่างๆนี้นะคะ ถ้าสมมตินักเรียนไปแกล้งสัตว์ไปตีสัตว์อะไรเงี้ยนะคะ สัตว์อาจจะเกิดความเจ็บปวดนะคะ แล้วก็ทำให้เราอาจจะเกิดอันตรายได้ ถ้าสัตว์นั้นนะคะ เกิดทำร้ายเราขึ้นมานะคะ ในสาเหตุที่เราไปแกล้งสัตว์ก่อนหรือรังแกสัตว์ก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ควรไปทำร้ายที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะสวนสาธารณะที่เป็นที่ของทุกคนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ คือทุกคนสามารถเข้าไปใช้ในประโยชน์อย่างเช่นสวนสาธารณะไปวิ่งนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนกายนำสุนัขไปเดินเล่นนะคะ หรือว่าไปปั่นจักรยานกับครอบครัว ทุกคนสามารถใช้ได้ และสิ่งที่เราที่ควรพึงประสงค์และพึงทำนะคะ คือการรักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือว่าทำลายทรัพย์สินต่างๆ ที่เป็นของสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการปฏิบัติตนนะคะ แบบทั่วไปที่นักเรียน ควรทำนะคะ แล้วก็มีเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็ทำอยู่แล้วและทำเป็นประจำนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนทำใน Live Worksheet นะคะ ไปทำกันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ